ค่อยๆถอยนะครับค่อยๆถอย ดึงมาแม่งเลย <laughs> มันยืดได้อ่ะคุณผู้ชมมันยืดได้อ่ะ วางลงวางลง ปึ๊บโอเค จึ๊บ แล้วก็ โอ้หนักมากเลยเนี่ย อันนี้ข้างในนี้ขุดได้ปะ โอ้ถ้าเกมมันไม่ขุดมันก็ขุดไม่ได้เลยนะครับ โอเค มา ยังไงต่อวะเนี่ย ถือค้อน โอเค ตอกเลยครับผม